เอาละครับ สวัสดีครับ วันนี้ผม ให้ชมผลงานเก่ามาเล่าสู่กันฟังใหม่นะครับคันนี้ทำไปเมื่อหลายปีแล้วนะครับผม อ่านะครับ ก็ พี่เขาไปทำสีมาใหม่สวยเลย เหมาะจังหวะนายแบบผม เลิกเรียนมานะครับผมก็ ต้องรีวิวให้เพื่อนๆได้ชมกันนะครับ อืม โอเคไหม แข็งแรงไหมครับ งานเก่าเมื่อหลายปีที่แล้วครับเพื่อนๆเช็คระบบ รายละเอียดน้ำมันเฟือง อ่าหลายๆจุดนะครับ คันนี้ ทำความสูงที่ แปดนิ้วครับเพื่อนๆยางเบอร์สามสิบหก สิบสองจุดห้านะครับผม เป็น Super Swamper นะครับล้อเป็นกระทะ อ่าสิบหกคูณแปดลบสามสิบครับ อ่า ดี เออนะครับผม นะครับ อ่านะครับเดี๋ยวดูรายละเอียดกันหน่อยหนึ่งนะครับ นะครับ rack หลังคา handmade ครับกันชนหน้าเป็นโบค่านะครับผม โป่งเป็น Bushwhacker แท้นะครับผมอืมสีเป็นสี อ่า ผิวเปลือกส้มครับหนาแข็งแรงนะครับอืม เด็ดมากนะครับสปริงเป็น Scar Jacker นะครับคันนี้ ชุดช่วงล่างเมื่อสิบกว่าปีที่แล้วครับอืมของ handmade ดูกันนะครับ เวอร์ชั่นนี้เป็น เวอร์ชั่นหนึ่งก็ว่าได้นะครับเป็นชุด Wide Link ครับเพื่อนๆอืม นะครับ ชุด Wide Link ครับ แข็งแรงอยู่แล้วนะครับผมอืมนะฮะ อ้าวหายไปแล้ว นะครับอืม ได้ทำการปรับเปลี่ยนเป็นคันชักเวอร์ชั่นที่ห้า แล้วนะครับอืมดีเยี่ยมเลย วันนี้มาเช็คระบบหน่อย นะครับ อ่าโป่ง Bushwhacker สวยแท้นะครับ Snorkel Safari นะฮะแท้เลย นะครับ ยัง อ่าคงความเป็น จี๊ปหล่อๆเลย นะครับ โอเคคลิปสั้นๆครับก็ให้เพื่อนๆชม นะครับเพื่อบันไดเป็น handmade นะครับเป็นงานเราเอง อ่าบันได rack หลังคาของ handmade ลาดกระบังครับ ขอบคุณครับ